ชีวิตคือความพลิ้วไหวแห่งกาลเวลา คือความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัสกับ กับจิตวิญญาณ ตื่นขึ้นจากความหลับไหล เป็นความรู้สึกเรียบง่าย เป็นความรู้สึกเบิกบาน ที่ทำให้เราค้นพบ คุณค่าและความหมายของชีวิต ได้อย่างง่ายดาย นี่คือความรู้สึก ที่ผมกำลังสัมผัส อย่างลึกซึ้ง กับจิตวิญญาณของตัวเองอย่าง แท้จริง